แคนโคโลครับพี่น้องครับ บึบลงมาไหม ส้มไหครับพี่น้องครับบึบลงมาเปิ้ มาครับพี่น้องครับเบิ้ของจุบกลุ่มเลยพี่น้องครับส้มไหส้มไห พี่น้องครับ จัง อืม ได้สีนค่อยๆตลอด เหตุการณ์นะพี่น้อง สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันฮอดสู้ขู่สุขคนครับมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องมีของดีฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วครับพี่น้องเพีย อืมฮะลุ้นกันครับพี่น้องครับสิมันหายยังเด้อพี่น้องครับ หอมไม่ห่วยครับพี่น้องที่ไตร่มครับ แคนโคโลครับพี่น้องครับ บึบลงมาไหม ส้มไหครับพี่น้องครับบึบลงมาเปิ้ อีพ่ออีแม่เอ้ยหอมไม่ห่วยครับพี่น้องกอดกันอ้อมล้อมให้ก็พี่กับน้องครับ เฮ้ยเต็มไหหมอกกอกเลยพี่น้องครับ บุช บึ้มลง กูนพี่น้องครับเหลืออีกหลายพี่น้องครับเต็มมือกือเลยฮะ จุกมานำกินไปนำครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับเบ้อของจุบกลุ่มเลยพี่น้องครับส้มไหส้มไห พี่น้องครับ มาเด้อหาปลาเขาปลาปลากินมันครับมื้อนี้ หอมไม่หัวครับพี่น้องโคลูกโดดเบ้อ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ก่อนอืม มันจะของแท้ทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องครับเนี่ย เพียเฮ้ย มาพี่น้องมา คำเขาเนี่ยเหมือนกันลูกโดดบึบเข้าไป ครับคุยกินน้ำมันเลยครับพี่น้องข้าไออยู่ คันคออยู่เดี๋ยวจะมาไอพี่น้องเบิ้งยังไงครับ อืมเนี่ยลูกโดดนะพี่น้องครับจัง สวัสดีครับ ผมให้พี่น้อง โอ้ หอมกันดังฮินฮินฮินเลยพี่น้อง อืม ตรวจเลย ได้สีมค่อยๆตลอด เหตุการณ์นะพี่น้อง ของแท้ มีทรยศเป็นลูกพริกกันเลยพี่น้อง กัดเราไปหน่อยได้หน่อยนั่นพี่น้องเอ้ย
กินพริกเยอะใส่กิน รัดโอ้ ยาศาสตร์บอก กินเป็นหน่วยด้วย จับเครื่องมันเผ็ด ผลไผ่สูตรกับพ่อสมุน คนมีผ้า ไปเก็บเห็ดกันแม่นอีหลี ไปบ่ ไปบ่ เอ ทำไม เอามอไซค์ไปเด้ แต่เราขี่น้ำยานางก็ได้ จักแล้ว อ้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโทรกลับ เฮ็ดคลิปอยู่ เฮ็ดคลิปอยู่ อยากไปหลายอยู่ตัวนี้ ไปเก็บเห็ด
เพื่อการไปเก็บเห็ด แต่มันจะออกบ่ออก
สร้างแล้ว มันบ่ได้ปล่อยข่าวนะ เหียนาง
แม่นตัวคือ ขายเห็ด จังพี่น้องเลย ก็ครับ ลมแรง
ลมพายุภูมิภาค
มีลมมีฝนมานำใครเนี่ย
ฝุ่นตกทางอุดร หนองคาย บึงกาฬ
มองท่วมก็ท่วม
ตกทางบึงกาฬ
มองบ่มีก็บ่มี
เสลภูมิร้อยเอ็ด อยู่ใกล้แม่น้ำ แม่น้ำน้ำล้นมาไหลมาแตะฝุ่น
อืมพริกมา
เห็นบ่
เหลือเลย
หาอ่อนๆให้แบบเผ็ดแบบนิดหน่อยแบบข้าวกรุบกรุบ
มันบ่กรุบแล้วหู
กรุบ
หูลีพุ่นแล้ว
พ่อให้มันเป็น
บอกมาน้อย ไปว่าได้กับตัวกูไปไหวเลย
นี่ยัง ไปเห็นอ่ะ
มา
ว้ายเขาไม่ได้ตั๋วเนาะไม่ได้บอกอย่านั่ง เห็นไหมนะ
เดี๋ยวโทรถามลุงว่าเราไปบ้านน้ำไผ่ป่ะ แต่เขาเราไปว่าขาดเลย
ไหน นุ่ง
แม่ สู้กันเลี้ยงเฮ็ดพี่น้องเลย
บ่ทันออกดอก สายสายสืบดอกมันก็ออกแน่ บ่ทันไทบ้าน ผมก็ไปหาเก็บอยู่ บ่ทันได้ออกหลาย
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ส้มไหส้มไห มักมุมไว้ในไหเป็นแต่หมู่บ้านเลยพี่น้อง คอกเลย เชียร์ก็เป็นแม่พี่น้อง เชียร์หลาแล้ว โอ้จังพี่น้องเลย คักปานยังพี่น้องครับ ส้มไหพี่น้องครับลองมึงเด้อครับ สากตำสีแกนๆใส่แล้วหยัดลงสากตำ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 เว้ยข้าวเดียวกับเป็นครับพี่น้อง สักหานาทีเมียนเลยพี่น้องครับ บ่เลี้ยงสมแซ่บหมดครับ อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งกับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับวันนี้ภาพปีพาน้องครับอย่างอื่นอย่าอายสู่กุศลครับวันนี้กินสมสมเป็นสมธรรมดาสมในไหพร้อมพี่น้องเลย <laughs> บอกไงว่าสมไหแล้วพี่น้องครับฮะชิ้นนี้ไว้สั้นนี้ครับชิมหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ คิว